สวัสดีครับ กลับมาด้วยกันกับหมูกระต่าย ช่องของหมูกระต่าย เดินทางกลับมาด้วยกันกับนิยายวายเรื่อง วิญญาณในม่านฝน มาถึง อี พี ที่สี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะไปติดตามรับฟังกันต่อ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยกันแล้วกันนะครับ เมื่อเรื่องราวของผมถูกกระจายออกไปในสื่อ ทุกคนในมหาวิทยาลัยเริ่มรู้จักผมมากขึ้น แม้กระทั่งคนที่ไม่เคยสนใจ หรือไม่เชื่อในเรื่องของผี แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อข่าวไปถึงหูของคนที่บอกว่าตัวเองเป็นครอบครัวที่แท้จริงของผม ไม่กี่วันหลังจากงานเสวนา ครอบครัวของผมก็ติดต่อมาที่ซิม ซิม มีคนมาหามึงอ่ะ ต้นพูดเสียงเครียด ขณะส่งโทรศัพท์มาให้ซิม ใคร ซิมมองหน้าจอโทรศัพท์ที่แสดงข้อความจากหมายเลขไม่รู้จัก พ่อของไอ้ลม พ่อของลม ซิมถามเสียงตื่นตระหนก ขณะที่ผมเองก็ยืนอยู่ข้างๆ ฟังอย่างเงียบๆ ใช่ เขาบอกว่าเขาคือพ่อของไอ้ลม และอยากเจอมึง ผมไม่เคยคิดเลยว่า เรื่องนี้จะมีผลกระทบถึงขนาดนี้ ครอบครัวที่แท้จริงของผมงั้นเหรอ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ ผมจำเรื่องครอบครัวไม่ได้เลย ผมพึมพำเบาๆ ซิมหันมามองผมด้วยสายตาเป็นห่วง นายโอเคไหม ผมยิ้มให้เขา ผมไม่รู้สึกอะไรหรอก แค่งงๆนิดหน่อย ไปดูกันเถอะ ซิมบอกผมหนักแน่น เขาจับมือผม แล้วพาผมออกไปที่หน้ามหาวิทยาลัย เมื่อไปถึงจุดนัดหมาย ซิมและผมก็ได้พบกับครอบครัวที่ว่า ชายวัยกลางคน สวมสูทผูกไทท่าทางคงเป็นนักธุรกิจไม่ผิดแน่ เขาดูมีอำนาจและภูมิฐาน แต่ในแววตากลับมีความเจ็บปวด และความหวาดกลัว แฝงอยู่ในนั้นเช่นกัน ลม เสียงชายคนนั้นเรียกชื่อผมเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความอ่อนไหว ลูกยังมีชีวิตอยู่จริงๆเหรอ ผมได้แต่ยืนนิ่งไม่มีคำพูดใดๆ หลุดออกมาจากปาก แต่ความรู้สึกที่พลุ่งพล่านในใจ กลับทำให้ผมรู้สึกเหมือน เป็นคนที่หายไปจากโลกนี้มานาน คุณเป็นพ่อของผม ผมถามเสียงแผ่ว เขาพยักหน้าและยิ้มเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อ ใช่ ฉันคือพ่อของเธอ ซิมยืนอยู่ข้างๆผม แสดงออกทางสีหน้าอย่างชัดเจน ว่าเขารู้สึกได้ถึงความสับสนของผมในขณะนี้ แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร ให้เวลาผมจัดการกับอารมณ์ตัวเอง ขอโทษนะครับ แต่ ผมจำเรื่องครอบครัวไม่ได้เลย ผมตอบเขาอย่างจริงใจ ต่อให้เขาจะเป็นพ่อของผมจริงๆ แต่ผมกลับไม่รู้สึกยินดียินร้ายแม้สักนิด มีเพียงความว่างเปล่าและสับสนวุ่นวายอยู่ภายในหัว ชายตรงหน้าเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมา ตอนนี้ฉัน อยากให้เธอกลับมาอยู่กับพวกเรา กลับบ้านเถอะลม คำพูดนั้นทำให้หัวใจของผมเต้นแรงขึ้น เหมือนว่าผมกำลังอยู่ในฝัน พพ่อ ผม ผมชะงักไปก่อนจะหันไปมองซิม ซิมยิ้มให้ผมอย่างเข้าใจและจับมือผมแน่น นายไม่จำเป็นต้องตัดสินใจในตอนนี้หรอก ลม อืม ผมคลางในลำคอเบาๆ ชายที่ขึ้นชื่อว่าพ่อของผม หันมองซิมและพูดอย่างระมัดระวัง ถ้านายเป็นห่วงลมจริงๆ ฉันขอให้มันเป็นการตัดสินใจของเขาเอง ซิมไม่ตอบอะไร เขามองพ่อของผมด้วยแววตาใส่ใจ หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จ พ่อของผมก็ขอตัวกลับไป โดยบอกว่าจะรอคำตอบจากผมในวันถัดไป ซิมพาผมเดินกลับมาที่ห้อง นายคิดยังไง ซิมถามในที่สุด ผมมองเขานิ่งๆ ผมไม่รู้ ผมไม่เคยคิดว่าจะได้เจอพวกเขาอีกครั้ง ถ้าเลือกกลับไป นายจะรู้สึกยังไงอะ ซิมถามต่อ ผมหันมามองเขาก่อนจะตอบอย่างมั่นใจ ซิม ผมอยู่ที่นี่ได้ เพราะคุณ ซิมยิ้มให้ผม ไม่ต้องห่วง ฉันจะอยู่ข้างๆนายเสมอ คืนวันนั้นผมใช้เวลาเงียบๆอยู่ในห้องของซิม คิดทบทวนทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตผม ทั้งเรื่องของการเป็นผี การพบครอบครัวของผม และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือซิม สุดท้าย ผมรู้ดีว่า บ้านอาจจะเป็นที่ที่พวกเขาอยากให้ผมกลับไป แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะทิ้งสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ บ้านจริงๆสำหรับผมคือที่ที่ผมรู้สึกปลอดภัย ผมพึมพำเบาๆขณะที่มองไปที่ซิม และเขา ก็เป็นบ้านของผม พาร์ทซิม คืนนี้เป็นคืนที่หนักหนาสำหรับลม และสำหรับผมด้วยเช่นกัน หลังจากที่พ่อของลมเข้ามาหา เขาไม่ตอบอะไรอย่างชัดเจน ทุกคนพยายามที่จะสงบลงในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด แม้ว่าผมจะพยายามช่วยให้ลมตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกหนักใจ คือเรื่องราวในอดีตที่ยังค้างคาอยู่ในใจของลม คำถามที่ผมสงสัยมาตลอดคือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับลมในวันนั้น ที่ทำให้เขาต้องกลายเป็นผี และหลุดออกจากโลกใบนี้ไป วันรุ่งขึ้น พ่อของลมขอคุยกับผมและลมอีกครั้ง โดยเฉพาะเมื่อเขารู้ว่าผมเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของลมตอนนี้ ซิม เสียงพ่อของลมดังขึ้น ขณะที่เราเดินออกจากมหาวิทยาลัยไปที่ที่นัดหมาย ฉันอยากให้เธอฟังเรื่องของลมในวันที่เขาตาย ผมหันมองพ่อของลมก่อนจะพยักหน้าเล็กน้อย ครับ พ่อของลมดูเครียดและลังเล แต่เขาก็เริ่มเล่า วันที่ลมตาย มันเป็นวันที่ชีวิตของเราถึงจุดจบจริงๆ เขาหยุดพูดไปครู่หนึ่ง เหมือนจะรวบรวมความกล้าพูดต่อ ตอนนั้นเขาออกไปกับเพื่อนๆ ฉันก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องขึ้น ตอนนั้นเขาอยู่ในวัยที่อยากทำตามใจตัวเอง มันเป็นอุบัติเหตุ ระหว่างที่เขากลับบ้าน เขาถูกรถชนจากด้านหลังจนกระเด็นไปไกล พ่อของลมน้ำเสียงสั่นน้อยๆ ฉันไม่เคยคิดว่า เขาจะหายไปจากชีวิตเราแบบนั้น เขามีชีวิตที่น่าจะไปได้ไกล แต่เขาหยุดหายใจ เขาตายไป ร่างของเขาไม่เหลืออะไรเลย นอกจากรอยแผลจากการชน ผมนิ่งเงียบ พยายามจับความหมายของคำพูดนั้น แล้ววิญญาณของลมเคยกลับไปที่บ้านบ้างหรือเปล่าครับ ผมถามออกไปตรงๆ พ่อของลมชะงักไปครู่หนึ่ง เขากลืนน้ำลายก่อนจะตอบ เราก็ไม่รู้หรอก แต่หลังจากที่ลมตายไป เราไม่เคยได้เห็นเขาอีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าฉัน ตอนนั้นมันเป็นเวลาที่ฉันกำลังทุกข์ใจมากที่สุด พ่อของลมเอื้อมมือมาจับไหล่ผมอย่างอ่อนโยน ฉันคิดว่า ลมอาจจะยังผูกพันกับที่นั่น ที่ที่เขาเคยอยู่ แล้วเขากลับไปอีกหรือเปล่าครับ ผมถาม ใช่ ลมเคยมา แต่หลังจากนั้นเขาก็หายไปอีก ผมมองพ่อของลมอย่างเข้าใจ และรับรู้ถึงความรู้สึกที่เขากำลังพยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับลูกชายที่ตายไปแล้วอย่างเต็มที่ คุณคงคิดถึงเขามากเลยนะครับ ผมพูดเสียงเบา พ่อของลมยิ้มเศร้าๆ ฉันคิดถึงเขาเสมอ แต่ฉันรู้ว่าเขาคงไม่อยากกลับไป หลังจากฟังเรื่องราวจากพ่อของลม ผมกลับมาที่ห้องพักพร้อมกับลม ความรู้สึกที่เต็มไปด้วยคำถามมากมาย เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตของลม ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ติดอยู่ภายในใจของผมมันคืออะไร แต่มันรู้สึกไม่ดีเลย ซิม ลมพูดเสียงแผ่วขณะที่นั่งอยู่ข้างๆผม คุณเชื่อไหมว่า พ่อของผม คิดว่าผมจะกลับไปอยู่กับพวกเขาได้ ผมมองหน้าลมก่อนจะพูดเบาๆ ฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไง แต่ฉันอยากให้นายทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจที่สุด ลมเงียบไปแล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง ตอนนี้ ผมรู้แล้วว่า ผมไม่อยากกลับไปหาพวกเขา เขาพูดเสียงหนัก มันไม่ใช่เรื่องของพวกเขาอีกแล้ว ผมเลือก ที่จะอยู่ที่นี่ กับคุณ ผมยิ้มให้เขาก่อนจะกุมมือลมแน่น ฉันดีใจที่นายรู้ใจตัวเอง ลมยิ้มให้ผมแล้วพูดเสียงเบา ผมอยากจะบอกว่าผมจำอะไรไม่ได้เลย สำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีต ไม่ต้องฝืนจำมันหรอก ผมตอบกลับไป ทุกอย่างมันผ่านมาแล้ว เราทั้งคู่ก็ต้องเดินไปข้างหน้าด้วยเหมือนกัน ลมยิ้มอ่อนๆขณะที่เขาพิงหัวกับไหล่ผม ขอบคุณนะซิม ที่ไม่ปล่อยมือจากผม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะอยู่กับนายเสมอ ลม ความเงียบเริ่มเข้าครอบงำห้องหลังจากที่ลมพูดจบ เราทั้งคู่จมอยู่ในความรู้สึกของตัวเองเหมือนว่าความทรงจำเก่าๆยังวนเวียนอยู่ในใจของลมขณะที่ความรู้สึกของผมก็ไม่ได้ต่างกันมากนัก ลมยังคงนั่งอยู่ข้างๆผม มองออกไปนอกหน้าต่างที่เต็มไปด้วยความมืด ราวกับว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่าง ซิม ลมเริ่มพูดขึ้นเสียงเบา เมื่อกี้ ผมไม่ได้พูดหมดทุกอย่างหรอกนะ ผมหันมามองหน้าเขาแต่ยังคงเงียบ ไม่รู้จะพูดอะไรดี จริงๆแล้ว ผมจำหน้าครอบครัวของผมไม่ได้เลย แต่ทันทีที่ผมเห็นหน้าผู้ชายคนนั้น ผมกลับรู้สึกเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูก สีหน้าของลมเศร้ามากเขาไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงแต่ที่แน่ๆมันไม่ใช่ความผิดของเขา มันไม่ใช่ความผิดของนาย ผมพูดขึ้นเบาๆ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความไม่ตั้งใจ เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้หรอกลม ลมถอนหายใจออกมาเบาๆก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองผมด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ทำไมผมถึงรู้สึกว่า ผมต้องรับผิดชอบทุกอย่าง ทำไมถึงรู้สึกเหมือนว่าผม เป็นคนที่ทำให้ครอบครัวของผมต้องเจ็บปวด ผมยิ้มให้เขาและยื่นมือไปลูบหัวลมเบาๆมันไม่ใช่ความผิดของนาย สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือ การที่นายได้กลับมามีชีวิตใหม่ ได้มาเจอพวกเรา เราจะไปข้างหน้าด้วยกัน ลมนิ่งไปสักพักก่อนจะยิ้มบางๆให้กับคำพูดของผม ขอบคุณนะซิม ผมรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว เขาพูดเสียงอ่อนก่อนจะมองไปที่หน้าต่างอีกครั้ง ในคืนนั้นเราทั้งคู่ใช้เวลานั่งคุยกันจนดึก ด้านนอกฝนตกพรำๆเสียงฝนที่ตกลงมาเหมือนจะช่วยลบล้างความรู้สึกในใจของลมไปบางส่วน ความรู้สึกข้างในของผมก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ได้เห็นเขายิ้ม ซิม ลมพูดขึ้นอีกครั้งทำให้ผมหันไปมอง คุณคิดว่า ผมจะสามารถ หาความสงบในใจได้ไหม มันคงไม่ง่าย แต่ฉันเชื่อว่านายทำได้ ผมตอบด้วยความมั่นใจ นอกจากพ่อแม่ของนายแล้ว ยังมีคนที่รักนายอยู่ที่นี่ อย่างฉัน ลมยิ้มบางๆ ก่อนจะขยับมานั่งใกล้ๆผม ขอบคุณนะ ที่ไม่เคยทิ้งผมไปไหน ไม่มีอะไรต้องขอบคุณหรอก ผมยิ้มให้เขา เพราะฉันเลือกที่จะอยู่ข้างนายตั้งแต่แรกแล้ว ช่วงเช้าวันถัดมา พ่อของลมมาที่ห้องพักของเราอีกครั้ง ท่าทางของเขาดูเคร่งเครียดมากกว่าครั้งที่แล้ว ลม เขาเรียกชื่อของลูกชายเสียงเบา ลูกตัดสินใจหรือยัง ลมหันไปมองพ่อของเขา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความลังเล แต่สุดท้ายเขาก็ยิ้มให้พ่ออย่างอ่อนโยน พ่อ ผมไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้ ลมพูดอย่างมั่นคง แต่ผมจะคอยดูแลทุกอย่างที่เหลืออยู่ พ่อของลมมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจและเข้าใจ ฉันรู้ว่ามันไม่ง่าย แต่ฉันขอให้เธอเลือกในสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุขที่สุด ขอบคุณครับ พ่อ ลมตอบก่อนจะหันมามองผมและยิ้มให้ ในที่สุด ลมก็เลือกที่จะอยู่ต่อที่นี่กับชีวิตใหม่ ที่เขาเริ่มต้นขึ้นกับผม ผู้ที่เขามั่นใจว่าจะเคียงข้างเขาไปตลอด เมื่อถึงตอนนี้ ผมรู้แล้วว่าการเลือกทางที่ถูกต้องไม่ใช่เรื่องง่าย และบางครั้งเราอาจต้องผ่านความเจ็บปวด เพื่อให้เราได้รู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิต สำหรับลม บ้านที่แท้จริงของเขาคือ ที่ที่เขารู้สึกปลอดภัยที่สุด ที่ที่มีคนที่รักเขาอยู่ และตอนนี้ ผมรู้ว่า บ้านของลม คือที่นี่ กับผมโอเค ก็ผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับวิญญาณในม่านฝน อี พี ที่สี่ อี พี หน้าคือตอนสุดท้ายแล้วนะครับ หากใครอยากรู้เรื่องราวก่อนก็สามารถไปติดตามอ่านได้ที่ลิงก์นิยายใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะ และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องหมูกระต่าย ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยกันแล้วกันนะครับ อี พี นี้ไปแล้ว ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย